พี่ผู้โชคดีทุกท่านนั่งประจำที่กันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการ เช็คชื่ออ๋อไม่ใช่เล่นบิงโกค่ะคุณพี่ พร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะ
อย่ามาจับ
เธอครับ ดีกันนะ เธอผมยาวมากเลยอ่ะ
แน่นอนอยากถึงเชียงใหม่ละ
เฮ้ยทำไมรู้ป่ะ มันได้เรามากเลย ให้ดียังเนี่ย
แค่เนี้ย
ดีกันนะ นะครับ นะครับโนเอล
กระดกลิ้นมากกว่านี้สิ
โนเอล โนเอล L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 
เมียวเมียวเร็ว
ดีกันนะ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 ใช่ไหมเดี๋ยวพาไปกินขนม
น่าสนใจ
เดี๋ยวพาไปกินเยลลี่
อืมแต่มันหลอกล่อฉันนะ
เดี๋ยวพาไปกินนี่เลย
คนอย่างเราอ่ะ
เดี๋ยวพาไปกินนี่เลยแคบหมูน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มไง
คิดว่าหลอกล่ออย่างนี้แล้วจะยอมงั้นเหรอยอมไป
อ่า